สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแทรกเตอร์คันนี้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้นะคะ จะส่งไปที่อำเภอบางกระทุ่มนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานไถใหม่ของค่าย ซี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็โรตารี่มือสองของตาช้างนะคะ ตัวนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพสวยทุกคันนะคะ กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ตัวนี้นะคะ จะส่งไปอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้น พร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะแวะจะแวะมาดูสินค้านะคะพิกัดร้านเรานะคะ อยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือว่าทางหน้าเพจร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเราได้เลยนะคะ ทางหน้าเพจ Facebook นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ